โลกเปลี่ยนยังไงคุณก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีนะเนี่ยวันนี้นิดหน่อยได้มาต่างจังหวัดใช่ไหมแล้วก็เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างเยอะเลยอย่างที่นิดหน่อยอยู่ตรงนี้จริง ๆ ก็เป็นที่ที่แบบธรรมชาติมากเลย ก็มีคนปลูกสับปะรดส่งขายกัน ซึ่งเขาก็พูดกันเองเลยว่าตอนนี้มันส่งออกไม่ได้ มันก็ขายไม่ค่อยได้ พอขายไม่ค่อยได้ทีนี้จะเอาอะไรกินใช่ไหมแต่นี่รีสอร์ทนี้มีแค่สามห้องเขาก็ทำในพื้นที่เล็ก ๆ ของเขานะเป็นแบบการท่องเที่ยวระบบนิเวศอะไม่ได้ไปลุกล้ำไม่ได้ไปบุกรุกในที่ที่เขาปลูกพืชปลูกผักกันเขาก็ใช้ที่เล็ก ๆ ของเขาที่เป็นโซนของเขาทำห้องขึ้นมาสามห้องนี่หน่อยถึงบอกว่าถ้าโลกเปลี่ยนคุณต้องเปลี่ยนนะอย่างนิดหน่อยมาเที่ยวนิดหน่อยก็อยากหาที่ดีๆถ่ายรูปสวยๆถ่ายคลิปได้แล้วก็เห็นธรรมชาติแบบเต็มๆก็เป็นที่นี้เลยถ้าสมมติครอบครัวเขาขายสับปะรดอยู่มันจะได้เงินไหมมันไม่ได้แล้วคุณต้องหาอะไรที่มันปรับเข้ากับยุคเข้ากับสมัยในปัจจุบันนี้อย่างตอนนี้คนก็ชอบถ่ายรูปชอบไปเที่ยวมีโซเชียลมีเดียและก็อยากได้ธรรมชาติแบบเต็มๆตาเราก็ไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องไปลุกล้ำสร้างรีสอร์ทอะไรให้มันยิ่งใหญ่นี่ก็เป็นแบบเต็นท์ธรรมดามีอยู่สามหลังใช้พื้นที่แบบเล็กๆของเขาเองเพราะฉะนั้นคุณต้องปรับคุณถึงจะรอดในยุคนี้และยุคต่อไปอะไรที่มันเคยทำได้แล้วมันทำไม่ได้แล้วอย่าฝืนทำใช้ไอเดียของคุณใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้ว create มันขึ้นมาใหม่คุณจะได้ธุรกิจใหม่ที่คุณจะคาดไม่ถึงเลยเนี่ยนิดหน่อยมาที่นี่ใช่ไหมแล้วก็ไลฟ์ให้เขาเล่นๆไปมีคนจองมาเลยแล้วก็คิดว่าน่าจะมีตามมาอีกเยอะเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้หัวใจของคุณทำในสิ่งที่คุณรักและทำมันด้วยความรักทุกอย่างมันจะแสดงออกมาในแบบที่คุณก็คาดไม่ถึงเหมือนกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ